เอ้ยไม่มีโอ้โหไม่ไม่สาวไม่เยอะ
น้องสาวไม่เยอะถ่ายรูปถ่ายรูปหน้าลงแบบว่าถ่ายรูปกระจกอะแบบไม่เห็นหน้าเป็นแบบว่ารูปไหมเนี่ย
อ๋อ
บุเลงนองอ่ะเย็ดบุเลงนอง
วันอาอาทิตย์หน้าได้ไหมอาทิตย์หน้าน่าจะหายกันหมด
นายแม่งโคตรเนี่ย
ได้ครับอาทิตย์หน้า
สัมภเวสีคืนคืนชีพอ่ะเย็ด
เราเป็นไงมั่งไม่เห็นหน้าเห็นตาเลย
ใครวะเนี่ย สวัสดีครับ
จำแล้วใช่ไหมครับ ไอเจตตี้อันนี้เจตตี้
สวัสดีครับผม
นี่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 มีคนนี้ด้วยไหนวะไหนอะแจ็คอยู่ไหน
อ่านะ
อ่ะ
อะแจ็คอะ
จังไม่อยู่
อาจจะไม่วะ
เดี๋ยวครับผมเขาเป็นทีซีอ่ะพี่คนนี้ เอ๊ะ
เฮียหมัดไง
อ๋อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ เออพี่รู้ยังเนี่ยว่าไอ้ไอ้สภาเปลี่ยนแล้วนะ สภาสอออกแล้วสภาสอออก
ยังเลยครับ เอาสภาสอออกแล้วเหรอ
สภาออก
เฮ้ยคีย์บอร์ดเป็นไรวะไอ้เหี้ย
ถ้าใครคุมมาพี่
พี่ต้า
โหลเฮียครับ วิปเปอร์ไม่มีใครได้ยินเลยครับ
อ๋ออ๋อเมื่อกี้บอกว่าสภาสอออกแล้ว
อ๋อสภาสอออกแล้ว
สอ ดีเอ็ม
ใช่รู้ป่ะสอจะไปทำอะไรแล้ว
เอช
ไป
สอบอกผมแล้วด้วยสอจะขึ้นแก๊ง
จะไปทำ ใช่เหรอ
โอ้โห
กูว่า อาร์ ดี แน่เลยเพราะสองมาจาก อาร์ ดี
สอจะขึ้นแก๊ง
สวย
โอ้สวย
สวย
อันนี้สวยจริงนะ
บอกเลยนะ มึงยังจะเล่นอยู่ไหมร้อยใบอะเดี๋ยวจะมีคำนี้แน่นอนมึงคอยดูเลยโอ้แล้วมันบอกมันจะขึ้นจริงๆด้วยแล้วมันบอกว่ามันจะไปตีคนที่แบบเคยด่ามันไว้
<laughs> ใช่เหรอโอ้โหชิบหายแล้วไอ้ภูมิยังไงภูมิด่าไว้เยอะด้วยนะภูมิ
ไม่ ไม่พี่บอกสอพี่บอกสอหยุดก่อนหยุดความคิด
เอาเอาไปตายอ่ะ
ข้าวหมดมั้งข้าวหมด
เอาเอาสอมาศึกษาการตี
โอ้
เอส เอ็ม ดี ไหม
โอ้นะสอฮะ
สอ ดี เอ็ม เอช
แล้วมันมันจะทำจริงนะตอนนี้มันเก็บตัวเงียบอยู่นะมันบอกว่าเดี๋ยวขอเดือนเดียวแล้วมันขึ้นเลยแหละมันบอกอย่างเงี้ย
สอ
อันนี้เขาบอกจริงๆใช่ไหม
พูดจริงๆแล้วมันจะทำมันน้องน้องมันจะทำน้องมันอยากลองทำดูไง
อืมไอ้ภูมิกูว่าน่าจะ หนึ่งเลยนะเป้าหมายแรกของสอเลยนะ ไม่ไม่ไดเบิลเฮดกับ เอส เอ็ม ดี อ่ะมึงเชื่อกูว่า
ไม่ไม่ได้มีแค่แก๊ง อย่าเพิ่งมองสองแก๊งเราเลย ให้เขาออกไปมองหาพวกบอลเทนไดเอ็กอะไรพวกนั้นอะ โนบันนี่อะ
ฮัลโหลสอร้อยใบใช่ไหมมึงมานี่สิ โอ้แต่ก็ก็ดีถ้าแบบมามามาขึ้นแก๊ง
แต่ไม่หรอกมันมันมันไม่ขนาดนั้นหรอกแต่ก็แค่อ่ะเป็นแก๊งอาจจะคอนเทนต์หน่อยโดนเรียกบ่อยหน่อยอ่ะผมมั่นใจเลยว่าโดนเรียกบ่อยแน่นอน
แล้วสอเป็นหัวแก๊งเลยนะ
ใช่เรียกไปแบบเป็นล้อหลอกเล่นอ่ะปวดหัวอะ แล้วถ้ายิ่งแบบแบบสมมติว่า คนล้อหลอกเป็นเป็นเป็นแจ็คอย่างเงี้ยเนาะโอ้โหประสาทแดก ประสาทแดก
เออ
เฮียแจ็ค
เลยอ่ะ
แต่สอไอ้นี่ง่ายนะภูมิจี้ง่ายนะ
เฮียแจ็ค
ไอ้ไอ้ภูมิไอ้ภูมิจี้จี้บ่อยอยู่ ครับแต่ถ้าแจ็คอะแจ็คแจ็คเห็นแจ็คที่ไอ้นี่อยู่เมื่อวานอะวันก่อนอะครับนะสอนะสอครับว่าไงครับแจ็คอะไรเงี้ยแจ็คบอกอ๋อไม่มีอะไรครับอ๋อโอเคครับ
ใครเจอตัวนี้ไปก็โอ้โห จิตตกข้างนอกอ่ะไอ้ฟ้าไอ้ฟ้ามาคุยกับผมข้างนอกอ่ะโอ้เจอเจอแจ็คไปจิตตกอ่ะขนาดคุยกันก่อนแล้วนะว่าเล่นได้นะไอ้ไอ้ฟ้าบอกว่าขนาดคือวันนี้มันคุยกันนะเนาะแบบในในเกมอะว่าเออเล่นได้เต็มที่เลยพี่ อีกแป๊บหนึ่งเล่นไปสาม
อืม
story จะยุบแล้ว จิตตกข้างนอกอ่ะโอ้โห
เฮียแจ็คโคตรห่า
จิตตกแล้วแล้วแล้วไอ้เอาแล้วสภานี่ใครใครมาแทนนะครับ
พี่ต้าพี่พี่ต้า
อ้าวพี่ต้ามามานี่เลยเหรอ
ใช่
แล้วที่ดาวทาวอ่ะ
เขาเล่นแก๊งไงที่นู่นเขาเขา
ที่นู่นเขาแก๊งโอเวอร์ไงเอ้ยเออแก๊งโอเวอร์ดิโอเวอร์
ไม่ได้เล่น
โอเวอร์ก็ไม่ได้อะไรก็ที่นู่นก็ชิวๆแล้วพี่ต้ามาด้วยนะดีเลยอะ
ก็น่าจะมีความเกรงใจมากขึ้นแหละผมว่า
ใช่ใช่ครับ ถ้าเขาตัดสินแบบมันมันก็ก็ดีอ่ะผมมองว่ามันน่าจะดีขึ้นอ่ะ ผมไม่ไปฟังสภาเลยอะมันมีอะไรที่แบบว่าจำเป็นแบบว่าสำคัญสำคัญอีกไหมอะครับ
ก็มีพวกไอ้ skin airdrop airdrop บ้านใหญ่ก็
skin
วันวันศุกร์นี้วันศุกร์นี้ได้เล่นละ
เนี่ยดอกบ้านใหญ่
skin แล้วก็พวกที่พูดไปก็เป็นพวก passive เคยเล่น WarZ ปะ
อ่ะครับผม
เออมันก็จะเป็นแบบสกแบบ skill ติดตัว
อืม skill ติดตัวเลยเหรอ่ะเฮ้ยเฟี้ยว
ใช่ แต่ว่าอย่างเช่นสมมติ assassin อย่างเงี้ย มันก็จะเป็น stamina หมดช้าลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ผมพูดได้เท่าเท่าที่พูดนะ จะพูดแค่หนึ่งไอสายละหนึ่ง skill เพราะผมก็พูดไปแค่สายละหนึ่ง skill
อืม
แต่จริงๆมันมีประมาณ สิบ skill อย่างอย่างสายรถ car ก็น้ำมันหมดช้าลง สิบเปอร์เซ็นต์มันเล็กๆ น้อยๆ
ไม่เฟี้ยวนะ
ชุบไวขึ้นจาก สิบ จาก สิบ วิเป็น เก้า วิ แทงพกยาพกเกราะขึ้นได้ได้ได้เยอะขึ้น ปืนก็กระสุนเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้ แต่จริงๆมันมีเยอะมาก
มีมี option set หมื่นไหมพี่
ๆ ไม่ไม่มีไม่มี มันเอาเยอะไม่ได้ดิเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกินไปเอาให้แค่มันเล็กๆน้อยๆนิด
ไอ้ ภูมิ
แต่แต่ก่อนแต่ก่อนผมเปิดฟังก์ชันล็อกหัวได้นะ
ภูมิพี่อยากได้นะ
มีล็อกหัวไหมพี่
ภูมิ ภูมิพี่อยากได้นะภูมิมึงเห็นไอ้ถุงทะเลปะ
อ๋อ
จำถุงเออถุงทะเลแบบว่าถุงแบบเหมือน
เอาไม่เล่นแล้วเหรอเลดเอ็มมาเห็นไปซื้อขายนอกนี่พี่เกตอะเลดเอ็ม
ซื้อขายนอกเที่ยอะไร
แล้วแล้วถ้ามาพี่พี่เกตจะเล่นสายไหน
ถ้ามาแบบว่า
เป็นหมอ
เป็นหมอดิ support เดี๋ยวครับ
มีมีมีแบบว่าขับรถในน้ำได้ไหมพี่
support
อย่าอย่าเอานะ skill ขับรถ
ไอ้แล้วมีสายแบบว่า
ไม่ที่ที่ที่ผมบอกอะมันจะเป็นแบบว่ากระเป๋าอ่ะ
ดำน้ำ ไล่
กระเป๋าแบบว่าเหมือนกับอัพกระเป๋าแบบพกพกก็ได้หรือแฟชั่นที่มันสามารถใส่เกราะใส่เพนไว้ใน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 ตัวได้อะไรเงี้ย วันนั้นก็เฟี้ยวนะ
มีดำน้ำนานๆไหมพี่
ไม่ได้ยินเสียง
เราเรา skin นะพี่ skin
skin นี่ไง ก็เขาบอกอยู่ไงมันมี skin อยู่ skill หรือ skin วะ
มัน
skill skill
skill พี่มัน
ทำไมทำไมพอที่บ้านมัน lag มากเลย
ผมอยากให้สวิปเบสแทงในน้ำได้อะพี่
เอาเดี๋ยวอันนี้
ตอนนั้นบอกไปแล้วนี่ใช่ไหม
ได้ไหม
ไอ้ฟาวิเบตต้องแทงในน้ำแล้วก็ปืนปืน เอ็ม เค ทู มันพ่นไม่ได้ ยังปล้นไม่ได้ โอ้ไว้ก่อนเลย
เอ็ม เค ทู ยิงในน้ำ
โอ้แล้วอย่างงี้ฟิกไอฟิกถ้ามี skill มามึงจะ skill อะไรน้อง
ผมเอา skill
สายไหนมีสาย assassin คา medic tank gun มีห้าสายไม่ไม่ไม่
ไม่เบอร์
เอาอยาก
ว่ามีมี skill โล่ไหมแบบว่ามืออยู่แล้วแบบไม่ตก
โอ้ยนี่มึงยังเป็นอยู่อีกเหรอไอสัตว์
ไม่ไม่เป็นไม่เป็น
โอ้โหเราไม่เป็นเราไม่เป็น
มี skill ดำน้ำนานๆไหมพี่
รถขึ้นรถเองได้อะ
ฟิกฟิกเห็นบอกว่าเห็นพี่ชอนบอกว่าอุ้มกับพี่ชอนหลับทั้งทางเลย
อะไร
ขอขอ skill ให้ฟิกหน่อยได้ไหม skill มาไวอ่ะมาก่อนห้ามาก่อนหก
โอ้โห
ได้ป่ะฟิก skill แบบมาก่อนหกโมงอ่ะ
skill นี้ผมทำได้อยู่แล้วโหชิว
เย้เย้ทำได้ตลอด
ไอ้ story ที่แล้วเมื่อกี้
สาม story
ไอ้เฟเด็กเคลียร์ดิมึงเคลียร์ดิเคลียร์ฟิกดิ
เอ้ยอยากได้ skill อาคอมแมน่าอยากได้ skill ที่แบบดำน้ำนานๆอ่ะ
เฮียเฮียครับแล้วแล้วไอไอพวก skin มันจะมาเมื่อไหร่อ่ะ
เออผมรอ skin อ่ะ
skin สิ้นสิ้นเดือนนี้สิ้นเดือนนี้แต่จะเป็น skin แบบฟรีก่อนนะเพราะว่ามันก็คือการ test ระบบ
skin อะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้สวยมาก
ใช้เงินเขียวเหรอพี่
ยังไม่รู้ยังไม่รู้ยังยังคิดไม่ออกเหมือนกันแต่ว่าถ้า skin แบบสวยๆก็น่าจะเดือนหน้าเดือนหน้าแต่แค่เอามาลองระบบเฉยๆแต่ก็สวยแหละมันก็สวยแหละ
แล้วแอร์ airdrop บ้านสี่สิบสี่สิบนี่ก็คือมันมันจะมีแบบคล้ายๆ airdrop มีเงินทองมีอะไรให้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
แล้วแล้ว
ใช้ของไม่ได้ใช้ของตัวเองด้วย
มีมีฮอไหมครับเฮียมีฮอไหมฮอเมื่อไหร่เมื่อไหร่บ้านเวลห้าได้ครับ
ตอนนี้เวลห้าหมดแล้วเหรอ
up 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 ได้แล้วครับแต่เขาบอกว่าถ้าให้ให้บอกหลังบ้านอ่ะให้ ticket ไป
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม
ใช่ครับแล้วก็ผมถามหน่อยได้ไหมถ้าสมมุติว่าไอ airdrop สี่สิบมามาเสร็จปุ๊บแล้วนอกจากเวลห้าแล้วมันมีอะไรที่จะต้องใช้เงินทองทำไหมอ่ะ
ตรงนี้ยังยังยังไม่ได้คิดกันเลยเพราะว่าจริงๆอ่ะตามแผนจริงๆมันควรจะนานกว่านี้และนี้เล่นกันไวชิบหายเลย
โอ้ไวอ่ะผมเอาเอางี้นะผมเล่น airdrop นั่งนับกันมาเล่นมาหกร้อยห้าสิบลูกหกร้อยห้าสิบลูกอ่ะถึงได้นะบ้านบ้านเนี่ย
โหเฮีย
ตีกับ อาร์ อาร์ กันมาแบบหกร้อยกว่าลูก
เหลือกี่ใบเนี่ยอันนี้เหลือกี่ใบเนี่ยพี่
เหลือสองใบครับ
โหยังไม่จบอีกเนาะ
ใช่ครับเหลือแค่สองใบเองน่าจะได้อีกไฟหนึ่ง
พี่เตรียมตัวก่อนก็ได้มันใกล้แล้ว
ได้ได้ครับได้ครับ
ไว้เจอกันครับทุกคน
ครับ
เดี๋ยวนะเฮีย
แล้วมันติดอะไรเนี่ยพี่
นัดที่ได้ใช่ปะ
ใช่
ปะปะขึ้นรถดีกว่าปะ
ไปดีกว่า
ปะขึ้นรถดีกว่าขึ้นรถดีกว่าปะปะปะเอาแจ็คไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้อะพี่
อ๋ออะไรนะพี่พี่แจ็คลีเดียว
ใช่เหรอแจ็ค
อยู่ตลอดครับพี่เกตผมอยู่ตลอดครับ
แจ็คลีเดียวมีอยู่จริงเหรอ
นี่ไงผมผมนี่ไง
ยังไงเนี่ยพี่แจ็คยังไงเนี่ย
อยู่ตลอดแจ็ค